สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Seven Sis Channel กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยพิธีกรวันนี้ไม่กดจังเองค่ะ มาพร้อมกับมุสบิจังด้วยอ่ารายการนี้ก็จะพาท่านผู้ดูแลทุกท่านนะคะ ได้มาพบกับข่าวสารอัปเดตต่างๆเกี่ยวกับ Tokyo Seven Sisters Server ภาษาไทยของเรานั่นเอง ในวันนี้นะคะเราจะมีอะไรมาอัปเดตกันบ้าง อย่าลืมติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะ สำหรับช่วง เซเว่น News ในสัปดาห์นี้นะคะ เรามีอัปเดตต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น episode ใหม่ของตัวละครตัวใหม่ที่ชื่อว่าคามิชิโร่ซุยนั่นเองนะคะ อยากรู้ว่าสาวคนนี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไร แล้วมาเป็น idol ในนานาสตูดิโอได้ยังไง ก็สามารถไปตามอ่านเนื้อเรื่องของเธอได้แล้ววันนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้เราก็มีอีเวนต์ Live Stage นั่นเอง ซึ่งอันนี้เรามีอีเวนต์ของเพลงใหม่ของ unit ใหม่ที่ชื่อว่า Siege นั่นเองค่ะ โดยเพลงที่มีชื่อว่า Aozora Train นะคะ โดยในอีเวนต์นี้ก็เปิดตั้งแต่วันพุธที่ สิบสี่ ถึงวันพุธหน้าเลยนะคะ โดยเรามีแจกของก็คือการ์ด G ของคามิชิโร่ซุยนั่นเองนะคะ เป็นปกซิงเกิล Aozora Train นั่นเองนะคะ ไปตามเก็บกันได้เลย type นักเต้นด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดแรกเลยทีเดียวเนาะ ต่อไปนะคะไมโกะจังจะมาแนะนำวิธีการเล่น Live Stage ให้ได้คะแนนสูงๆกันนะคะ คิดว่าท่านผู้ดูแลหลายๆท่านก็คงจะรู้สึกงงๆว่าเออเรากด full combo ได้แล้ว หรือว่าเออเราจัดทีมดีๆแล้ว แต่เอ๊ะทำไมยังได้ rank D อยู่เลย วันนี้นะคะไมโกะจังจะมาไขข้อสงสัยต่างๆ ให้กับท่านผู้ดูแลทุกท่านนะคะ ได้รู้ trick วิธีการเล่นนะคะว่ามีอะไรบ้าง สิ่งสำคัญอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการจัดทีม idol ของเราค่ะ ยิ่งพลังโจมตีของ idol ในทีมเราเนี่ยมีสูงมากเท่าไหร่นะคะ คะแนนที่ได้จากการกดโน้ตทุกครั้งก็จะยิ่งสูงมากเท่านั้นค่ะ แต่ว่าเอ๊ะค่าพลังโจมตีเนี่ยเราจะดูได้จากไหนเนี่ยไมโกะจังขอแนะนำว่าเราสามารถดูได้จากที่การ์ดนะคะ เราจะมีค่า เอ ที เค อยู่ค่ะ ยิ่งค่าตรงนี้มีสูงมากเท่าไหร่นะคะ ค่าโจมตีก็จะยิ่งมากขึ้น คะแนนก็จะยิ่งมากขึ้นตามนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ปัจจัยข้อต่อมาก็คือการจัด type ของ idol ของเราค่ะ โดยเพลงแต่ละเพลงจะมี type ของมันอยู่นะคะ อย่างเช่นเพลง Star Glitter ก็จะเป็น type นักร้องนะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องจัดทีม idol ที่มีแต่ type นักร้อง หรือว่ามี type นักร้องเยอะๆ พลังค่าโจมตีตรงนี้ คะแนนที่ได้ก็จะยิ่งสูงมากขึ้นตามนั่นเองค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ Life Skill นั่นเองค่ะ โดยการ์ดแต่ละใบก็จะมี Life Skill ไม่เหมือนกันนะคะ และนอกจากนี้ก็จะยังมี Life Leader Skill ด้วยถ้าเกิดว่าเป็น Leader ใน unit นั้นๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถในการจัด unit ดีๆนะคะ เมื่อ skill ทำงานขึ้นมาเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสในการได้คะแนนได้สูงขึ้นมากตามไปด้วยค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้ดูแลทุกๆท่านนะคะ ก็คือความแม่นยำในการกดให้ตรงจังหวะนั่นเองค่ะ อันนี้ก็ต้องใช้ทักษะในการฟังเพลง แล้วก็กดให้ตรงตามจังหวะนะคะ ยิ่งได้ perfect มากเท่าไหร่หรือ combo มากขึ้นเท่าไหร่ คะแนนก็จะได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ อันนี้ไมโกะจังก็ขอเอาใจช่วยผู้ดูแลทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Seven Sis Channel สัปดาห์นี้ก็ต้องหมดลงแล้วนะคะ น่าเสียดายจริงๆเลย วันนี้นะคะไมโกะจังกับมุสุบิจังนะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ไว้สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ แล้วก็มาดูกันว่าอัปเดตสัปดาห์หน้าเราจะมีอะไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ